Hello student, Kindergarten 1. Welcome to English class. My name is Teacher Pavadi Chandi and this is my QR code line. You can scan QR code for send the homework to me. สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมปีที่ 1 วันนี้เรามาเรียนภาษาอังกฤษกับครูอ๋องกันอีกครั้งนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถสแกน QR code เพื่อส่งการบ้านให้ครูในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ หนังสือที่เราจะใช้เรียนกันนะคะ นักเรียนเล่มแรก Let's Go Student Book เป็นหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนเล่มสีแดงนะคะ ส่วนเล่มที่ 2 Let's Go Workbook เป็นหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีแดงเหมือนกันนะคะ นักเรียน Objective today จุดประสงค์ในการเรียนของเราในวันนี้เนี่ยครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยสามารถอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้และสามารถพูดตอบโต้ประโยคสั้นๆง่ายๆได้นะคะ Today we will talk about at the store in Unit 3 ก่อนอื่นนะคะนักเรียน Let's start to review about the last time. เราเนี่ยต้องมาทบทวนกันก่อน ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนคำศัพท์อะไรกันไปบ้าง และเรียนประโยคอะไรกันไปนะคะ นักเรียนคำแรก a CD a CD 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 a video game a video game video games video games a cell phone a cell phone cell phones cell phones a computer a computer computers computers นักเรียนดูในคำศัพท์ของเรานะคะ ถ้าใส่ a คือสิ่งของที่มี 1 ชิ้น และถ้าเติม s บนในคำศัพท์เนี่ยคือสิ่งของที่มี 1 ชิ้นขึ้นไป เติม s นะคะนักเรียน คำแรก CD 1 แผ่น a CD CD หลายแผ่น CDs a video games วิดีโอเกม เครื่องเล่นวิดีโอเกม วิดีโอเกมหลายเครื่อง โทรศัพท์ 1 เครื่อง a cell phone และอันนี้โทรศัพท์หลายเครื่อง cell phones เติม s a computer คอมพิวเตอร์เติม s นะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์หลายเครื่อง ประโยคของเราค่ะนักเรียน It is a CD มันคือ CD แต่ถ้ามีหนึ่งชิ้นขึ้นไปเราต้องใช้ they are CD ก็คือพวกมันคือ CD อันนี้มันคือ CD It is they are ต่อไปนะคะนักเรียน นักเรียนดูในประโยคค่ะ เขาถามว่า What is this? นี่มันคืออะไร นี่คืออะไร It is a cell phone มันคือโทรศัพท์ What are these? They are video game. ถ้าอันนี้จะเป็นประโยคคำถามและประโยคคำตอบนะคะนักเรียน ถ้ามีเป็นสิ่งของที่มีหนึ่งชิ้นเนี่ย เราจะใช้ this นะคะ และตอบ it is จะถามว่า what is this ก็คือใช้ is และใช้ this นะคะ แล้วก็ตอบด้วย it is และถ้าเป็นสิ่งของที่มีหนึ่งชิ้นขึ้นไป เราจะต้องใช้ are ในประโยคนะคะ What are these? และใช้ these นะคะ ก็คือเหล่านี้ แต่ถ้า this นี่คือสิ่งนี้ และเราจะต้องถ้าถาม are ตอบ are They are video game. They พวกมัน พวกมันคือวิดีโอเกมนะคะนักเรียน ถาม is ตอบ is ถาม are ตอบ are นะคะ ต่อไป let's start to lesson today in unit 3 page 26 นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 26 เลยนะคะ นักเรียนหนังสือที่เราใช้เรียนกันในวันนี้เล่มสีแดงนะคะ ในหนังสือหน้า 26 นักเรียนดูในรูปภาพรูปนี้นะคะ อันนี้ talking about the alphabet alphabet คือตัวสะกดในภาษาอังกฤษ วันนี้เขายกตัวอย่างมาให้เรา 3 ตัวนะคะ นักเรียนมีตัว D E F ในนักเรียนดูในข้อตัว D ค่ะว่าเขายกตัวอย่างคำศัพท์อะไรมาให้เราบ้าง มีคำว่า dog dog สุนัข diamond diamond สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ต่อไปนักเรียนดูค่ะตัว E เขายกตัวอย่างคำศัพท์อะไรมาให้เราบ้างคะ E elephant elephant ช้างนะคะ H H ไข่ Five five แปลว่าห้า Fish fish ปลานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง alphabet และคำศัพท์นะคะนักเรียน ต่อไปนักเรียนดูใน conversation ของเราวันนี้ค่ะ What is this? What's this? It's a ruler. เขาถามว่านี่คืออะไร เขาถือไม้บรรทัด แล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า this a ruler มันคือไม้บรรทัด ต่อไป What are these? สิ่งเหล่านี้คืออะไร These ที่แปลว่า พวกมันเหล่านี้นะคะ และใช้ are ในประโยคแสดงว่า มีหลายสิ่งใช่ไหมคะ มีหนึ่งชิ้นขึ้นไป เขาใช้ are แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่า they are pencils พวกมันคือดินสอ นักเรียนดูในประโยคต่อไปนะคะนักเรียน What color are these? What color are these? สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสีอะไร นักเรียนเห็นในรูปภาพไหมคะว่าเป็นสีอะไร เป็นสีชมพูใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ตอบว่า they are pink. They are pink circle. เขาบอกว่าพวกมันคือสีชมพู และพวกมันคือวงกลมสีชมพู เขาถาม what color are these? ก็คือ what color นี่คือสีอะไรนะคะนักเรียน ต่อไปนักเรียนดูคำศัพท์เกี่ยวกับสีนะคะนักเรียน สีชมพู pink orange สีส้ม yellow สีเหลือง blue สีฟ้า red สีแดง green สีเขียว purple สีม่วง brown สีน้ำตาล ต่อไปเป็น shape รูปทรงนะคะนักเรียน รูปทรงแรก circle วงกลม triangle สามเหลี่ยม square สี่เหลี่ยมจัตุรัส diamond สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า star ดาว Homework today การบ้านของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนครูเนี่ยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าที่ 26 และหน้าที่ 27 นะคะ page 26 and 27 ในหนังสือเล่มนี้นะคะ นักเรียน หนังสือแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษเล่มสีแดงนะคะ นักเรียนดูการบ้านของเราในข้อแรกนะคะ ถ้าทำได้เนี่ยนักเรียนทำด้วยตัวเอง และถ้าทำไม่ได้เนี่ยให้ทำไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ในข้อแรกเขาเนี่ยให้เราเขียน เขาให้รูปภาพมาเมื่อกี้เราเนี่ยเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ ในหนังสือเรียนเนี่ยเขาเนี่ยจะยกตัวอย่างคำศัพท์ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว D E F และเนี่ยเขาให้รูปภาพมาให้เราเนี่ยเติมว่า รูปภาพที่เขาให้มาเนี่ยคำศัพท์เนี่ยขึ้นต้นด้วยตัวอะไร ในข้อแรกเขาให้รูปสุนัข dog D dog ก็เติมตัว D เข้าไปเลยนะคะนักเรียนนี่ค่ะ ข้อต่อไป E elephant เขาให้รูปช้างมา รูปช้างภาษาอังกฤษคือ elephant เติมตัว E นะคะ ข้อที่ 3 diamond เขาให้รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมา สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนภาษาอังกฤษคือ diamond diamond เติมตัว D ต่อไปเป็นรูปของปลา ปลา fish เติมตัว F นะคะ ต่อไปรูปไข่ H เติมตัว E ต่อไปเลข 5 five 5 เติมตัว F นะคะ ต่อไป เขาเนี่ยถามว่า what is this? It is a chair. มันคือเก้าอี้ ให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปเก้าอี้เข้าไปในช่องว่างเลยนะคะ A chair คือเก้าอี้ตัวเดียว นั้นเราวาดรูปเก้าอี้ตัวเดียวนะคะนักเรียน What are these? อันนี้เขาถามว่ามันเหล่านี้คืออะไร They are crayons. ดินสอสีนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเขาบอกว่า they are crayons ก็คือพวกมันคือดินสอสีแสดงว่ามีหลายชิ้นนะคะนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปสีหลายอันนะคะ ต่อไปในข้อ C นะคะ เขาเนี่ยให้คำประโยคคำถามมาและให้เราเนี่ยเขียนประโยคคำตอบมาให้ถูกต้องนะคะนักเรียน นักเรียนดูรูปภาพประกอบไปด้วยนะคะ What color are these? เขาถามว่า สิ่งเหล่านี้สีอะไร They are orange ให้นักเรียนดูในรูปภาพค่ะ ว่าอันไหนคือสีส้ม They are orange ดินสอคือสีส้มใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเขียนเป็นประโยคคำตอบว่า They are orange pencils. มันมีดินสอหลายแท่งให้เราเติม s ด้วยนะคะนักเรียน ข้อที่ 2 What color are these? เขาถามว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีสีอะไรและ They are brown. เขาบอกว่าพวกมันมีสีน้ำตาล และนักเรียนดูในรูปภาพ สิ่งไหนมีสีน้ำตาล Book คือหนังสือนะคะนักเรียน แล้วเราก็เขียนคำตอบว่า They are brown books. Brown books ก็คือหนังสือสีน้ำตาล ให้นักเรียนนำมาเติมนะคะ ต่อไปคำถามเดิม What color are these? มันเหล่านี้สีอะไร They are yellow. พวกมันมีสีเหลือง อะไรมีสีเหลืองคะนักเรียน ไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัด ruler. They are yellow rulers. ก็คือพวกมัน คือไม้บรรทัดสีเหลือง ต่อไปเขาถามเหมือนเดิม What color are these? They are pink. นักเรียนดูในรูปภาพสิ่งไหนคือสีชมพูคะ Eraser ยางลบ ให้เรานำมาเขียนเป็นประโยคคำตอบว่า They are pink erasers คือพวกมันคือยางลบสีชมพู ทุกสิ่งมีหลายอย่างเติม s ในคำนามด้วยนะคะนักเรียน ต่อไป ให้นักเรียนเนี่ยเรียงลำดับประโยคให้ถูกต้องนะคะนักเรียน ประโยคแรก They are gray markers. เขาบอกว่าพวกมันเนี่ยคือปากกามาร์เกอร์สีเทา What are these? พวกมันเหล่านี้คืออะไร Five gray markers. อันนี้เนี่ยแปลว่ามีปากกามาร์เกอร์สีเทา 5 อัน How many gray markers? อันนี้ก็ถามว่าปากกามาร์เกอร์สีเทามีจำนวนเท่าไหร่ อันนี้เนี่ย คำตอบข้อที่ 1 ก็คือ What are these? เราต้องถามก่อนว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไร และประโยคที่ 2 They are gray markers. พวกมันก็คือคำตอบของพวกมันเหล่านี้คืออะไรก็คือ พวกมันคือปากกามาร์กเกอร์สีเทา ต่อไป ก่อนที่จะตอบว่ามีจำนวนเท่าไหร่ต้องถามว่า How many gray markers? ก็คือปากกามาร์กเกอร์สีเทาอ่ะมีจำนวนเท่าไหร่ และคำตอบสุดท้าย five gray markers ก็คือพวกมันมีจำนวน 5 อันนะคะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะนักเรียน Goodbye, my students. See you next time.